สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา อ่า อะไรอะห่อชมพู่นะครับ ก็จะมาแนะนำว่าวันนี้เราจะห่อตอนไหนนะครับ ชมพู่ถึงจะได้รับประทานนะครับ ถ้าไม่ห่อเนี่ยคือ เราก็จะไม่ได้กินนะครับ จะโดน แมลงวันทองเจาะนะครับ วางไข่ อันนี้เราก็ เก็บลงมาบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ อะไรนะทับทิมจันทร์นะครับ หรือว่าทองสามสีนะครับ ทองสามสีทำไมถึงชื่อทองสามสีนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ในลูกเนี่ยเขาจะมีสามสีนะครับ มีเขียว มี แดงนะครับ แล้วก็มีออก ชมพูชมพูนั่นเองครับ มาดูกันครับว่าเราจะห่อแบบไหน อันนี้ก็ห่อไปบางส่วนแล้วครับ ยังไม่ใกล้เสร็จนะครับ ในรอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับ ของ ชมพู่นะครับ รอบแรกเราเก็บไปตอนมกรานะครับ โอเคนะครับ คือหลังจากเนี้ยเขาก็จะมีดอกมีลูกอีกชุดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ประมาณ มีนานะครับ ช่วงนี้ อันนี้ก็จะบานบานประมาณ ปลายกุมภานะครับ อยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับ อ่าก็มาดูกันนะครับ ชมพู่ชุดนี้เป็นชุดที่สองก็เนี่ยครับ ลูกที่เราห่อไว้ก็จะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ มาดูใกล้ๆครับ นี่เลยนะครับ จะเป็นชมพู่ทองสามสีหรือว่า อ่า อย่างนี้คือเก็บได้แล้วนะครับ จริงๆเอาไว้อีกประมาณสามวันถึงสี่วันนะครับ ลูกเขาจะ หวานกรอบอร่อยเต็มที่นะครับ ลูกประมาณนี้ แต่นะครับ อ่า เราดูพยากรณ์อากาศมันจะมีพายุประมาณอีก สามสี่ วันนะครับ มันมันจะทำให้ผลผลไม้ของเราเสียหายนะครับผม อ่า มาดูขั้นตอนนะครับ การห่อขนาดนี้นะครับ ขนาดนี้คือห่อได้แล้วนะครับนี่ครับ เอาจริงๆก็คือนะครับ สังเกตดูการเกสรของเขานะครับ อันนี้เริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ยังห่อไม่ได้นะครับ ถ้าห่อลูกเขาจะร่วงร่วงไปทั้งลูกเลยครับ ชึบทำมาเป็นสีดำแบบนี้ครับ สีดำแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ สีดำ ถ้าเป็นสีดำแบบเนี้ยห่อได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ นะครับเขาจะเริ่มมี อ่า เป็นสีชมพูแบบนี้ครับ ชมพูเล็กๆแบบนี้ครับ คือก้นเขา หุ้มเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือห่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ห่อได้เลย แต่ว่าตัวเนี้ย เท่าเนี้ยยังห่อไม่ได้นะครับ ลูกเขาจะร่วงนั่นเองครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ห่อแค่นี้ครับ แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้เขาโตขนาดนี้ครับ เนี่ยครับ นี่คือโตไปละ อ่า เสี่ยงกับการโดนแมลงเจาะนะครับ แบบเนี้ยเสี่ยงกับโดน แมลงวันทองเจาะนะครับ ก็เราจะไม่ให้โตขนาดนี้นะครับ เราจะให้แค่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องรีบห่อเลยนะครับ อีกสองวันก็จะห่อไม่ได้แล้วครับ แบบนี้ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ มา แนะนำการห่อต้นชมห่อลูกชมพู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีผลผลิตบางส่วนนะครับ อันนี้ นะครับ ประมาณนี้เลย เราก็จะ เก็บออกไปนะครับ วิธีการเก็บเราก็ <laughs> ก็เลือกเก็บเอาเลยนะครับผมอ่ะนี่เราจะไปทั้งพวง ชึบอึ๊บ โอเค นี่ครับมาแล้ว ก็ ไม่มีอะไรมากครับชมพู่ก็ห่อแค่นี้นะครับคือเราไม่ได้ใช้ สารเคมีไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับวันนี้ก็จะมาเอาลงมาล้างนะครับทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวส่งลูกค้ากันนะครับผมวันนี้คาดว่าจะได้สักประมาณสิบกิโลอยู่นะครับก็ ชุดที่สองของต้นชมพู่นะอันนี้ต้นเดียวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูทรงพุ่มของต้น นี่นะครับ ต้น ไม่ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับเราก็ตัดแต่งทุกปีนะครับ หลังจากหมดลูกนะครับชุดที่ อ่าสองชุดที่สามนะครับประมาณปลายเดือนมีนาเราก็จะตัดแต่งแล้วครับผม เพื่อให้เขาได้ออกลูกต่อไปนะครับตลอดทั้ง อ่าเขาเรียกว่าอะไรออกทั้งปีนะครับนี่ครับ เขาจะเริ่มร่วงแล้วนะครับนี่ นี่ครับคือสีของเขาน่ะไม่แดงนะครับในช่วงเดือนกุมภา นะครับแต่ว่ารสชาตินี่คือหวานมากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรสชาติหวานมากจริงๆนะครับ เราก็ห่ออ่าเนี่ยครับตอนที่เราห่อก่อนหน้านี้นะครับนี่เรารีบห่อเกินไปลูกเขาจะร่วงแบบนี้ครับ คือก็ไม่ได้ร่วงทั้งหมดครับก็จะเหลืออยู่นะครับประมาณนี้นะครับ ในช่อนึงเนี่ยส่วนมากเขาจะมีประมาณห้าลูกครับ มีประมาณห้าลูกนี่ครับ ประมาณนี้เป็นแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก็ปล่อยให้เขา อ่าเนี่ยครับ แบบนี้เลยให้ให้ตูดหุ้มแบบนี้หรือว่าการเกสรเป็นสีดำนะครับก็ห่อได้เลยนะครับนี่ก็ห่อแล้วนะครับผม ก็เยอะครับนี่ มาดูรุ่นที่เราห่อไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ คือไม่ต้องพ่นสารเคมีไม่ต้องใช้อะไรนะครับก็ใช้แค่ ถุงพลาสติกนะครับห่อถุงพลาสติกเราก็เอาแบบราคาถูกนะครับประมาณนั้นนะครับก็ ห่อไว้เยอะนะครับประมาณนี้เลย นะครับผมนี่ก็เก็บได้แล้วครับ เดี๋ยวก็จะเก็บไปส่งลูกค้ากันครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูนะครับชมพู่น้อยๆของเราครับนี่ครับ ชมพู่ต้นน้อยๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยว เก็บไปส่งลูกค้ากันครับสวัสดีครับ